สวัสดีครับวันนี้ในช่างเข้าครัวครับ วันนี้ขอนำเสนอ แกงป่าเนื้อ อ่านี่เป็นเนื้อวัวโคขุนนะครับติดมัน นะครับ ส่วนประกอบวันนี้จะมี พริกแกง พริกแกงแดง ขี้เกียจตำนะครับซื้อเอานะครับร้าน ขึ้นชื่อของตลาดนนท์นะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ว่าก็กินมาแล้วอร่อยนะฮะ พริกนิตยานะครับผม ของจังหวัดนนท์ ครับอันนี้ก็ใส่ น้ำพริกไปแล้วซื้อมา สองขีดใส่ประมาณขีดหนึ่ง นะฮะถ้าไม่เผ็ดก็เพิ่มได้ <coughs> มา มาดูกันว่า พริกแกงนะ ก็ได้แล้วนะ ส่วนประกอบวันนี้ก็จะมีมะเขือนะครับแช่เกลือแล้วมะเขือเปราะ ก็จะมีถั่วฝักยาว อ่าเห็ดฟางผมชอบกินเห็ดฟาง กระชายนะครับกระชาย พริกไทยอ่อน พริกสามสีนะครับแล้วก็พริกแดงจินดานะฮะ ที่สำคัญเลยนี่ตัวตัวเอกเลย นี่ ยี่หร่านะครับไม่ใส่กะเพรานะครับใส่ยี่หร่าแทน จะร้อนแรงมาก ครับ ตอนนี้พริกแกงเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่เนื้อ เนื้อโคขุนหั่นบางๆนะครับจะได้ เข้ากัน วันนี้แก๊สหมดครับแก๊สหมดบ่อยในช่วงนี้ ใส่ไปเลย นี่ก็ซื้อมาครึ่งโลนะครับ เนื้อครึ่งโลครับมะเขือสองไร่ครับ นี่เราก็เคี่ยวเนื้อไปก่อนเพราะว่า เนื้อบาง ชนิดที่เราไม่ได้ระบุพ่อค้าแม่ค้านะว่าเราจะเอาเนื้ออะไรเราบอกว่าติดมันไว้ก่อน ที่เป็นเนื้อส่วนไหนเราไม่รู้เราก็เคี่ยวเนื้อไปแป๊บหนึ่ง แล้วปิดฝา ลดไฟอ่อนนะครับถ้าใช้ เตา ไฟฟ้าอย่างนี้เตาไม่ได้ไฟฟ้าก็ลดไฟอ่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เราเคี่ยวเนื้อไปเรื่อยๆครับเรามาดูกัน อ่าตอนนี้น้ำก็เดือดปุดๆแล้วนะครับ สรุปว่าผมใช้ พริกแกงนะไปสองขีดต่อเนื้อครึ่งกิโล นะครับ นี่เราก็ต้องใส่ผักก่อน ผักที่สุกยากที่สุด เขือเปราะ อ่า ใส่ไปเลย เดี๋ยวมันจะไปเคี่ยวกับเนื้อเอง นะครับ เทคนิคเทคนิคที่ได้จากเชฟท่านหนึ่งมา จำไม่ได้แล้วก็คือถ้าอยากให้มันขาวอย่างนี้ก็คือปิดฝาเลย นะครับ มันจะได้ สวยน่ากินน่ารับประทาน สักครู่เดี๋ยวเรามารอชมกันว่ามันเป็นไง อ่าอันนี้ก็น้ำเดือดเต็มที่แล้วนะครับผม เรามาดูการมะเขือเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวตักมาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ไง มะเขือไม่ดำอ่ะ เนี่ยขอบคุณเชฟท่านนั้นมากแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า น่าจะเป็น เชฟ เชฟอะไรเนาะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ที่อยู่ชลบุรีอ่ะ มีช่องของเขาอยู่อ่ะผมก็จำชื่อไม่ได้ ใช้ได้เลยสูตรนี้นะครับก็คือว่า เอามะเขือเปราะไปแช่น้ำเกลือ พอไปแช่น้ำเกลือเสร็จแล้วก็ เวลาเราใส่ไปในแกง แกงทุกอย่างทุกประเภทที่ต้องใช้มะเขือเปราะเนี่ย แล้วเราก็ปิดฝาเลยแล้วมันจะไม่ดำจริง จริงๆยอดเชฟไทยเออเชฟยอดเชฟยอดจำได้ละเชฟยอดขอบคุณเชฟยอดครับ เครดิตนี้ต้องให้เชฟยอดครับ มะเขือมันไม่ดำจริงต่อไปแล้วก็ใส่ นี่เลยครับ ถั่วฝักยาว อ๋อนิ่มๆเปื่อยๆหน่อย ถั่วฝักยาวนี่เราใส่ประมาณห้าไร่นะครับต่อเนื้อครึ่งกิโล ผมคำนวณมาแล้วเน้นเน้นผักเน้นผัก คนถามว่าในช่างเขาครัวทำไมมือดำผมเป็นช่างครับผมไม่ใช่พ่อครัวแต่ผมชอบการทำครัว มือมันก็ต้องดำนะครับเป็นช่างก็อย่างเงี้ยนะ มือก็อย่างเงี้ย แต่ว่าล้างสะอาดแล้ว กินได้ครับผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราใส่ถั่วฝักยาวไปแล้ว ตามด้วยเห็ดฟาง เมนูนี้กินร้อนนะครับช้อนกลางนะครับ สมุนไพรล้วนๆนะครับอาจจะช่วยต้าน เชื้อโรคระบาดช่วงนี้ได้โควิดนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราก็รอผักเดือดแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ ตัวของกระชาย พริกไทยอ่อนแล้วก็พริกแดงจินดาพริกสามสีกันนะครับผม อ่าหลังจากที่เราใส่ถั่วฝักยาวและเห็ดฟางไปแล้วนะครับผม ก็ตามด้วยนี่เลย นี่ กระชายพริกไทยอ่อนใส่เข้าไป ใส่เลยครับไม่ต้องยั้ง อืม ถ้าเราจะอยากจะได้อีกก็เราก็เพิ่มเติมไปได้ครับ เสร็จแล้วกลิ่นกระชายมันก็จะหอมขึ้นมานะฮะ หอมมากหอมสุดๆ ข้อดีของการใช้เตาไฟฟ้านะ มันแรงนะเนี่ย มันโอเค ถามมันคุมได้ไหมมันก็คุมไฟได้นะ แล้วมีคุมอุณหภูมินะ โอเคนะครับผมว่ามันโอเคมากเลย ถ้ากระชายไม่พอเราก็เติม รู้สึกว่ามันไม่เด็ดพอนะครับผมก็เพิ่มกระชาย ไปนิดนึงแล้วก็พริกไทยอ่อน เพราะว่าแกงป่ามันต้องเด็ดไง มันต้องแบบ กินแล้วมันซีดไง เนี่ยดู โดยรวมโดยรวม โดยรวมแบบ สุดยอด เครื่องเน้นๆ จัดจัด จัดเต็ม จัดเต็มที่ อืม หอม มันมันหอมมันหอมพวกกระชายหอม พริกแกงมากเลย แกงป่ามันขึ้นขึ้นอยู่กับการตุ๋นนะครับคล้ายๆเขาเรียกว่าตุ๋นคล้ายๆตุ๋นเหมือน เรา ตั้งไฟไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วแบบค่อยๆเคี่ยวไปนานๆอย่างเงี้ยให้เนื้อมันเปื่อยให้ผักมันเปื่อย ให้พริกไทยอ่อนมันเปื่อยให้กระชายมันเปื่อยแล้วมันจะมีกลิ่นหอมมากเลย
สองสามปีทำที
เดี๋ยวสักพักเราจะมาใส่พริกกัน นี่เลยเดือดพล่านแล้วอ่านี่เราก็ใส่ บอกเลยครับผม พริกแดงจินดาพริกสามสีใส่เข้าไป ใส่ไปเลยนะ อืม ใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะ อืม เป็นไงอ่ะ ดูสิ หอมน่ากินมากเลย <coughs> ก็ตามด้วยชูรส หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผมไม่รู้หรอกใครไม่กินชูรสอ่ะบ้านผมกิน คุณไม่กินตรงนี้คุณก็ไปเจอที่อื่นอยู่แล้ว งั้นอย่ามาบอกว่าคุณไม่กินชูรส ยังไงคุณก็ต้องเจอ ร้านตามสั่ง ร้านนู่นนี่นั่นคุณก็ต้องเจออยู่แล้วชูรสอ่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก สุดยอด ต่อไปนี้เราจะ ปิดฝาแล้วนะครับผม เราก็จะใส่พระเอกของงานเลยนะ ยี่หร่า เบาไฟนิดนึง อ่าใส่ยี่หร่าไปเลยเนี่ย กลัวอะไร ใส่ไปเลยเยอะๆ ร้อนแน่ ร้อนแรง แทนกะเพรากะเพราอย่าไปใส่เลยถ้าแกงป่าคุณใส่กะเพรานะผมบอกไว้เลยนะ เจอยี่หร่าเนี่ยเด็ดสุด ถ้าผัดกะเพรานะคุณเคียงด้วยใบยี่หร่าเข้าไปด้วยนะผมบอกไว้เลย สุดยอด ยังไงลูกค้าก็ติด ไหนที่เรามันไม่สวยแล้วก็ไม่ต้องใส่ ปกติที่บ้านผมจะมีใบยี่หร่าอยู่นะตอนนี้พ่อผมไม่อยู่แล้ว ก็คือมันหาไม่เจอแล้วมันอยู่ตรงไหน หาต้นไม่เจอไง เคยเห็นอยู่แต่มันหาไม่เจอไง เพราะคนปลูกไม่อยู่ไงคนพอคนปลูกไม่อยู่แบบเหมือนมันมันก็เหมือนแบบประมาณว่า ต้นไม้พวกนี้มันจะหายไปเลยอ่ะมันแปลกเนาะ แปลกมาก โอเค ใส่แล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วเราจะเร่งไฟอีก หนึ่งครั้ง ไฟแรงหนึ่งรอบ <coughs> อ่าเบอร์สิบพอ คือแกงป่าไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรมากนะครับก็แค่ น้ำปลาชูรสซีอิ๊วขาวแล้วแต่คนชอบนะ ก็มีแค่นี้แหละ ไม่ต้องไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากแกงป่าก็กินอย่างนี้แหละประมาณนี้ ที่บ้านผมนะผมจะเป็นอย่างนี้นะ อืม ถ้าไม่เผ็ดก็ทุบพริกใส่อีก แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยได้กินเผ็ดก็ประมาณนี้โอเคละ เหลือก็ใส่ดิ ใส่ไป ใส่เข้าไป เผ็ดร้อนนะมันเผ็ดร้อนนะ ถ้าอยากได้ความหอมอีกนิดนึงก็ใส่น้ำปลาไปอีกนิดนึงแล้วแต่แล้วแต่คนชอบ เพราะผมใส่เกลือ พวกแกงพวกนี้ผมจะใส่เกลือ ผมไม่ใส่น้ำปลา บางทีแกงบางอย่างมันจะคาว อ่าถ้าใส่ใส่น้ำปลาผมใส่ประมาณนี้นิดนึง ดูแล้วเวลาแบบ คุณกินกับข้าวนะ คุณกัดโดนพริกไทยอ่อนเนี่ย สุดยอดเลย นี่กับแก้มขี้เมาเลย สุดยอดอะ ตกลงมาทำกับข้าวทำกับแก้มวะ อืมก็ผสมผสานกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ ฟิวชั่นนะครับผม กับแก้มก็ได้กับข้าวก็ดี สำหรับวันนี้ก็ นายช่างเข้าครัวก็ลาไปก่อนนะครับอ่าให้ดูสีสัน ไง นายช่างเข้าครัวไม่มีตังค์ซื้อกล้องใหม่ๆนะครับผม ก็ถ่ายได้แค่นี้แหละก็ดูแค่นี้แหละ เนาะ อ่าเราจะดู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 เต็มๆกันนี้อ่าส่องเข้าไป ส่องเข้าไปก็เจอไออ๋อ เนี่ยดูไหม ซีดป่ะไม่รู้ ก็ได้แค่นี้แล้วครับ ตามอัตภาพ นะครับผม โอเคลาไปก่อน นะครับฝากติดตามกด ซับสไครบ์ ในช่างเข้าครัวนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ